ที่ Panel โปรแกรมจะเห็นว่ามีภาพแสงสะท้อนเลนส์หรือ Lens Flare เกิดขึ้น สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะลองใส่เอฟเฟกต์แบบ Lens Flare เพื่อจะสร้างแสงสะท้อนเลนส์ลงไปในคลิปวิดีโอกันครับ เริ่มจากให้เราคลิกเลือกคลิปวิดีโอที่จะใส่เอฟเฟกต์ก่อน จากนั้นไปที่ Panel Effect คลิกเลือก Video Effect Generate แล้วดับเบิลคลิก Lens Flare ที่ Panel โปรแกรมจะเห็นว่ามีภาพแสงสะท้อนเลนส์หรือ Lens Flare เกิดขึ้น จากนั้นไปที่ Effect Control ในส่วนของ Lens Flare ให้เรากำหนดค่า Lens Type เป็น ห้าสิบถึงสามร้อย มิลลิเมตรซูม และกำหนดค่า Flare Center เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก กับ สองร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อกำหนดตำแหน่งของแสงสะท้อนเลนส์ ต่อไปให้เราคลิกปุ่ม Animation แล้วกำหนดค่า Flare Brightness เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วเลื่อน Playhead ไปในช่วงเวลาวินาทีที่สอง กำหนดค่า Flare Brightness เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเลื่อน Playhead ไปในช่วงเวลาวินาทีที่สี่ กำหนดค่า Flare Brightness เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเลื่อน Playhead ไปในช่วงเวลาวินาทีที่หก กำหนดค่า Flare Brightness เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเลื่อน Playhead ไปในช่วงเวลาวินาทีที่เจ็ด เฟรมที่สิบ ซึ่งเป็นเฟรมสุดท้าย กำหนดค่า Flare Brightness เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำให้แสงสะท้อนของเลนส์ดูไม่อยู่นิ่ง ด้วยการเพิ่มลดความสว่างของแสง เมื่อปรับค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราคลิกปุ่ม Go to In แล้วคลิกปุ่ม Play ที่ Panel โปรแกรมจะแสดงผลของการใส่เอฟเฟกต์แบบ Lens Flare เราก็จะได้แสงสะท้อนเลนส์หรือ Lens Flare ลงไปในคลิปวิดีโอของเราแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ